รู้นะรู้ว่าเธอก็เงียบพอดี เลยอยากจะชวนให้เธอมาตีกันไปยาวๆตีตีกันนะเออฉันรอดูเธอหรือเปล่าลุยกันดึกยันเช้าไม่มีลบไปนะ
สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ King r o l e t ครับผม นี่คือเกม Luna M ครับผม ซึ่งเกมนี้เปิดบริการแล้วตอนนี้สำหรับใครติดตามเกมนี้มานานเนี่ย ตอนนี้เปิดให้เราเล่นแล้วนะทั่วประเทศเลยโหลดได้ทั้ง Play Store และ Store ลิงก์ใต้คลิปนะ ถ้าอยากฟังเพลงก่อนเริ่มคลิปก็ <laughs> ลิงก์ใต้คลิปมันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผมยังไงก็เริ่มเกมกันดีกว่าเฮ้ยมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกเลยนะยังไงก็ เล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนก็นัดแนะกันให้ดีๆนะโอเค มาแล้วมีตัวละครให้เราเลือกใช้มาเฮ้ยมี costume ให้เราเลือกด้วย ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็ผมก็สไตล์ก็เป็นเกมแนวน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอย่างนี้แหละ มีตัวละครหลากหลายให้เราเลือกใช้ก็คือมีอาชีพหลากหลายด้วยนะโคตรเจ๋งนะ ตอนนี้เรามาเลือกตัวละครกันก่อนดีกว่า นี่เดี๋ยวกดให้ดูทุกตัวเลย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง Hunter นี่ก็จะเป็นสายธนูและอันนี้อู้แต่ละตัวนี่คือ เฮ้ยมันน่าใช้ทุกตัวเลยอ่ะ มันต้องมีผมว่ามันต้องมีเพื่อนพ้องสักคนหนึ่งที่แบบเล่นทุกตัวอย่างเงี้ย <laughs> เลือกตัวไหนดีอ่ะอ่า ผมได้ตัวแล้วนี่เลือก Warrior ก็ผม <laughs> นี่ไม่ใช่แค่เราเลือกอาชีพหรือว่าตัวละครได้อย่างเดียวนะ เราสามารถเลือก costume ได้ด้วย โคตรเจ๋งโอ้เราเป็นแมวน้อยแล้วขนาดนี้ เฮ้ย เลือกได้เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยเนี่ย โว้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 แต่ละชุดนี่แบบ เดี๋ยวนะ มีก้างปลาตรงหลังด้วย <laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ๋อเนี่ยมีหูแมวแล้วก็เอาก้างปลามาข้างหลังอ๋อกูหิวไงแน่นอน อันนี้เป็นนางฟ้าเหรอ อ๋อเทวดาเทวดา อันนี้น่าจะเป็นคนธรรมดานะครับ อ่าลืมบอกคือแต่ละ แต่ละอาชีพหรือว่าแต่ละตัวละครจะมีบอกด้วยว่าอาชีพนี้มันจะเป็นประเภทไหนเราก็สามารถมาอ่านตรงนี้ได้นะว่ามันเหมาะกับเรายังไงนะโอเคไม่ต้องอธิบายหรอกมั้งทุกคนก็น่าจะมี skill การเล่นเกมที่เทพอยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะเลือกชุดนี้แล้วกันได้ไหม อันนี้เท่นะเท่นะจริงๆจะเลือก จริงๆจะเลือกชุดนี้แต่ว่าความมุ้งมิ้งไว้ก่อน อ้าวนี่ เราสร้างตัวละครเสร็จแล้วคือเราสามารถสร้างได้ดูดิกดเพิ่มได้เอ้ยแต่เรามีแค่นี้ตอนนี้ stat เราอะไรเงี้ยยังแบบเริ่มต้นอยู่เลยสตาร์ทเกมดีกว่า โอ้โหนี่เกมนี้มีระบบ auto ด้วยนะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ยก็สามารถมาปล่อย auto ได้ก็ผมสบายใจได้ ระบบช่วยเล่นนี่ทำได้ดีเหมือนกันเกมนี้ ระบบช่วยเล่นของเกมนี้ทำได้ดีเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเงี้ยก็สามารถมาปล่อย auto เล่นได้เกมนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนนี้ทำภารกิจมาแล้วก็ได้แกะสีชมพูมาเฮ้ยใช้ได้ว้าวเฮ้ยเรามีสัตว์เลี้ยงไม่ใช่สัตว์เขียวตอนนี้ <laughs> แจกฟรีด้วยสัตว์เขียวนึกว่าต้องเติมถึงจะได้ <laughs> โอ้โหนี่ไงเราได้สัตว์เขียวแล้วดิโคตรมุ้งมิ้งอ่ะ ขยาย เดี๋ยวลองขยายนี่ เฮ้ย เราขยายได้ด้วย เฮ้ย เจ๋งนะ เจ๋งนะ โอ้ อะไรเราเปิด auto เกมไม่ได้มีระบบ auto เลยนะ คือเราสามารถกดตรงภารกิจมันจะเดินดำเนินการภารกิจให้เราด้วย แล้วก็เราแค่รับของอะไรเงี้ย นี่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นในเงี้ย ก็เล่นเกมนี้ได้ครับผม ระบบช่วยเล่นของเกมนี้ก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ อย่าทำเป็นเล่นไปนะ เกมนี้ก็มีระบบเนื้อเรื่องด้วย สำหรับใครที่ชอบเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องหน่อยเนี่ย เกมนี้ก็สามารถทำได้ครับผม <laughs> นี่ ตอนนี้เราเป็นแมว เราชื่อโดฮันน่านะครับผม <laughs> โดฮันน่าเป็นคนที่ดุร้ายมากๆ หมายถึงในเกมนะโคตรมุ้งมิ้งอ่ะ สำหรับใครชอบเกมแนวน่ารักเนี่ย ลองเล่นเกมนี้ได้นะ ไม่ต้องกลัวว่าจะตามชาวบ้านเขาไม่ทัน เพราะว่าเกมเพิ่งเปิดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้มีกิจกรรมเยอะมากๆครับผม เดี๋ยวตอนนี้พวกชุด costume อะไรเนี่ย คือได้ฟรีด้วย คือเราสามารถเลือกชุด costume ได้หลากหลายรูปแบบครับผม คือเริ่มเกมเราสามารถเลือกได้นะ หนึ่งชุดเนี่ยฟรีเลยครับผม ถาวรด้วย นี่ ดู skill ดิ เป็นแมวที่ดุร้ายมากจริงๆนะ โดฮาน่า <laughs> อ่า เรากำลังฆ่า slime อยู่ เกมนี้มีระบบ auto สบายใจได้ เล่นง่าย เล่นง่าย ตอนนี้เรากำลังขี่แกะไปยังภารกิจครับผม <laughs> ใครที่ชอบงาน art ต่างๆเนี่ย คือเล่นเกมนี้ได้นะ คนที่ชอบวาดภาพด้วยอะไรเงี้ย เหมาะมากๆ เพราะว่าลายเส้นของเกมนี้คือเยี่ยมมากๆ โดยเฉพาะเวลาแบบเราไปส่งภารกิจอะไรเงี้ย มี เอ็น พี ซี ขึ้นมา คือภาพสวยมากๆครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เกมนี้เล่นได้เล่นได้สนุกแน่นอน ก็คือนอกจากภาพน่ารักมุ้งมิ้งแล้วเนี่ย ก็ยังมีระบบที่ครบเครื่องอีกด้วย เพราะฉะนั้นในเกมนี้น่าสนใจมากๆนะ โหลดฟรีด้วย กิจกรรมก็เยอะตอนนี้ เพราะเกมเพิ่งเปิด ถ้าคนเล่นช้ากว่านี้ คุณพลาดพลาดกิจกรรมอะไรไปเนี่ย อันนี้คือไม่รู้ด้วยนะ นี่ ตอนนี้เราเป็นแมวชื่อว่าโดฮันน่านะครับผม <laughs> โดฮันน่าเป็นแมวที่ดุร้ายมากๆนะทุกคน โอเค เรากำลังเดิน เรากำลังเดินตามแม่นางคนนี้ไปนะ โอ้ ซุปเปอร์พลัง เนี่ยในเกมไม่น่าสนใจก็มันจะมีฉาก cutscene อะไรอย่างเงี้ยแหละ คืองาน art ดีมากๆ โอ้ กลายเป็นป่าอเมซอนไปในทันใดนะขณะนี้ ตอนนี้ทำภารกิจมาเรื่อยๆ ก็คือตอนนี้ผมได้อันนี้มาดาบ โอ้ เลือดศัตรูเยอะมากแต่ damage เราเนี่ยแรงกว่า เราก็เลยชนะศัตรูได้ โคตรเจ๋ง ไม่ต้องห่วงเกมเนี่ยมี skill เยอะนะ เดี๋ยว skill ปลดล็อกเดี๋ยวจะใส่ให้ เฮ้ยเราได้ถุงมือ อุ้ย เราตีสี่ร้อย damage มาคิทีนี่แบบว้าว damage เราโคตรแรงเพราะเราได้ดาบฟรีมานะดาบเกรด C เองตีแรงขนาดเนี้ย ได้ดาบมาจากภารกิจแต่มันให้มา โอ้ยเราได้ชุดเกราะมา อ่าใส่ พลังเราห้าพันแล้วตอนนี้โอ้ยตัวนี้เลือดเจ็ดพันกว่าแล้วนี่ เลือดโคตรเยอะเจ็ดพันกว่าเนี่ยดูมนุษย์กลายพันธุ์คนนี้ <laughs> ชื่อโบต้านะ อู้พลังเพิ่มเป็นห้าพันห้าร้อยแล้ว ตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงของเราแล้วนะไม่ได้เติมคือมันแจก <laughs> โคตรมุ่งมิ่งสัตว์เลี้ยงมีหลากหลายมากนะ อย่างนี้เห็นผมไปปลดล็อก skill มาทุก skill แล้ว <laughs> โคตรโหด ปกติถ้าเราไม่ไปดูทุก skill ใช่ไหมเราก็จะใช้ skill นั้นตลอดชีวิตน่ะเราต้องไปปลดล็อกเองนะ skill แต่ละอย่างเนี่ยโคตรเทพไปศึกษากันดูได้ครับผมตอนนี้เรามีสัตว์เลี้ยงแล้วสัตว์เลี้ยงทำอะไรได้ก็จะช่วยเราต่อสู้กันเองตอนนี้ผมมีมังกรใช่ไหมตอนแรกเราได้สัตว์ขี่ก็คือแกะตอนนี้เราได้สัตว์เลี้ยงก็คือมังกรมาแล้ว โคตรเจ๋งอ่ะสัตว์เลี้ยงมีหลากหลายตัวละครครับผมมีเยอะมากๆแต่นี่เป็นตัวเริ่มต้นไงมันแจกฟรีไง ก็เลยได้มังกรมานะ ซึ่งอย่างที่บอกสำหรับใครที่ชอบเกมแนวมุ้งมิ้งแจกของหนักๆเนี่ยเอาเกมมาเล่นได้เพราะเกมเนี่ยเพิ่งเปิดเกมได้ไม่นานนี่เองครับผมเพิ่งเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้ไม่นานเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมจะเยอะมากๆยิ่งช่วงนี้กิจกรรม login เนี่ยเด็ดมากๆครับผมถ้าใครไม่อยากพลาดของดีๆก็ มาเล่นเกมนี้ได้ ลิงก์โหลดใต้คลิปเลยนะซึ่งเกมนั้นเป็นเกมแนวผจญภัยครับผมเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะสำหรับใครที่ชอบเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อยู่แล้วเนี่ยเกมนี้สมควรเล่นครับผมเพราะว่าภาพน่ารักมุ้งมิ้งมากๆมือถือสเปคต่ำก็สามารถเล่นเกมได้ด้วย ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะเกมนี้ซึ่งตัวละครในเกมไม่ว่าจะเป็น monster หรือว่าตัวละครของเราเองหรือว่าชุด costume ต่างๆเนี่ยจะออกแนวน่ารักมุ้งมิ้งมากๆใครที่ชอบความน่ารักสดใสเนี่ยเกมนี้แนะนำเลยครับผม เดี๋ยวจะบอกให้ฟังภายในตัวเกมทำอะไรได้บ้างภายในตัวเกมจะมีอาณาจักรกว้างขวางมากๆครับผมเราสามารถท่องอาณาจักรไปได้แล้วก็มีพวกฉาก cutscene ต่างๆสวยๆให้เราดูอีกด้วยและที่สำคัญเนี่ยมีอาชีพหลากหลายให้เราเลือกเล่นครับผมอย่างที่บอกอาชีพแต่ละอย่างเนี่ยตัวละครน่ารักมากๆแล้วก็มี skill เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะอาชีพนะ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้แค่มีอาณาจักรธรรมดาอาณาจักรเนี่ยโคตรกว้างครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นเกมนี้น่าสนใจมากๆนะ เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อ่ะเราสามารถอัพเลเวลตีบวกชุดแล้วก็อัปเกรดอาวุธให้เหนือใครได้เราสามารถตกปลาขุดแร่ต่างๆได้อีกด้วยเก็บวัตถุดิบทำอาหารแล้วก็ craft item ได้ด้วยนะเป็นเกมที่ craft ของได้ด้วย <laughs> โคตรเจ๋งเราสามารถทำอะไรก็ได้อิสระแล้วก็ผมใครที่แบบไม่ค่อยมีเวลาว่างก็สามารถปล่อย bot auto ก็ได้ด้วยโคตรเจ๋งเกมนี้ อย่างที่บอกและเกมนี้ก็มีสัตว์ขี่และทั้งสัตว์เลี้ยงด้วยก็ผมเป็นไงโคตรเจ๋งเราไม่ต้องเหงาอีกแล้วว่าเนี่ยเราเล่นเกมคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะเขามีสัตว์เลี้ยงแล้วก็สัตว์ขี่ให้เราด้วยสัตว์ขี่กับสัตว์เลี้ยงมันไม่ได้มีแค่ อย่างเดียวมันมีหลากหลายเยอะมากๆเราต้องต้องไปหาเองนะ เรากำลังออกล่าขณะนี้สายฟรีเนี่ยไม่ต้องห่วงเพราะว่ามี dungeon ให้เราลงไปหาของเนี่ย เยอะมากๆก็ผมใส่ฟรีอยู่ได้นะ อ่าได้ของมาใส่โอ้ลืมบอกพลังผม สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า แล้วตอนนี้ <laughs> โคตรโหด อาหารที่สำคัญเนี่ยใส่ฟรีเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเนี่ยต้องเติมหรือเปล่าถึงจะเทพ <laughs> เกมนี้ใส่ฟรีอยู่ได้เพราะว่าเราเนี่ยสามารถไปลงหา dungeon เพื่อหาของต่างๆได้นะเราสามารถไปหาได้ก็ผมใส่ฟรีนะอยู่ได้สบายอยู่แล้ว ที่สำคัญไม่ต้องกังวลเนี่ยเราเล่นเกมเพราะว่าอัปเกรดอาวุธอะไรแค่นี้เองเหรอเพื่อไปลง dungeon ไม่ใช่เพราะเกมนี้ยังมีสงครามกิลด์อีกด้วยเราสามารถไปตะลุยแบบสงครามกิลด์ได้ครับผมเราสามารถสร้างกิลด์กับเพื่อนๆแล้วก็ไปตะลุยสงครามกิลด์ได้เกมนี้ก็เล่นกับเพื่อนได้นะเพราะเราเนี่ยสามารถสร้างปาร์ตี้แล้วก็ลง dungeon กับเพื่อนแบบ real time ได้อีกด้วย เกมนี้สุดจริงสำหรับสาย พี วี พี นะไม่ควรพลาดนะผมว่าเพราะว่าเกมนี้ยังมีระบบ พี วี พี ใน Arena อีกด้วยอันนี้โคตรมันนะนะระบบ พี วี พี อ่ะแล้วก็ไต่หอคอยต่างๆได้หมดเลยครับผมเกมนี้ที่สำคัญเนี่ยมีแฟชั่นหลากหลายอย่างที่บอกเริ่มเกมมาเนี่ยเขาก็ให้เราเลือกแฟชั่นฟรีหนึ่งชุดใช่ไหม โคตรป๋าบอกเลยเกมนี้เราสามารถเป็นตัวของตัวเองแบบที่สุดเลยนะเกมนี้เป็นเกมฟรีด้วยใครมีมือถือสเปคต่ำก็สามารถเล่นเกมนี้ได้ สำหรับใครที่อยากเล่นแล้วเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะยังไงก็ ฝากเกมนี้เอาไว้ด้วยแล้วกัน <laughs> ไปลองเล่นดูได้ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมเม้นบอกกันได้ด้วยนะลิงก์โหลดใต้คลิปนะอย่าลืมครับผมกดลิงก์โหลดก็คือโหลดได้ฟรีเลย โอเคคลิปต้องขอลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ได้เกมอะไรไม่บอกกันได้ยังไงก็ ฝากเกมนี้เอาไว้ในอ้อมกอดของทุกคนด้วย <laughs> โอเคใครที่อยากฟังเพลงต้นคลิปก็ <laughs> ลิงก์ใต้คลิปนะเขาฝากมาเจอกันหน้าผมบ๊ายบาย